Morning ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้พามาดูต้นหอมนะคะหนึ่งเดือนสิบแปดวันแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อคืนนะคะ เมื่อวานคือฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคน หลายๆท่านเนี่ยบอกไว้ว่าปลูกต้นหอมแล้วนะคะ ลูกค้าที่สั่งพันธุ์ไปปลูกเนี่ยนะคะ บอกว่าเวลาฝนตกพี่ยกเข้าบ้าน เวลาแดดออกพี่ก็ยกออกมา โอ้โห ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้นะคะ หอมแบ่งเลยของก้อยเนี่ยแข็งแรงนะคะ สามารถตากฝนได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ที่ก้อยเคยบอกว่า ขอให้ เอ่อ น้ำไม่เยอะเกินไปนะคะ ไม่ให้รากเขาชื้นแฉะ เพราะว่าถ้ารากชื้นแฉะเนี่ยเขาอาจจะเน่าได้นะคะ แต่สำหรับการโดนฝนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยโดนได้ค่ะ ขอแค่ดินเราโปร่งๆ แล้วก็ให้พื้นที่ปลูกของเราเนี่ยไม่ทำให้น้ำชื้นแฉะแค่นั้นเองก็จบเลยค่ะ ต่อให้ฝนตกหนักแค่ไหนนะคะ ถ้าน้ำเขาสามารถไหลออก จากตัวกระถางได้เนี่ยไม่ชื้นแฉะไม่ไม่หมักอยู่นะคะ ยังไงหอมเขาก็สวยแล้วก็รอดแน่นอนค่ะทุกคน นะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ หนึ่งเดือนสิบแปดวันแล้วค่ะ แปลงนี้นะคะ พร้อมถอนวันที่หนึ่งนะคะ ธันวาคมนะคะ ก็จะถอนพร้อมกันหมดเลยเนาะทุกคน และการปลูกใส่ตะกร้าดียังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมนะคะ ถึงจะมีน้ำแบบเนี้ย ถ้าเป็นปลูกในดินนะ ถ้ามีน้ำชื้นแฉะอย่างเงี้ยทุกคน อาจจะเน่าอาจจะตายนะคะ แต่อยู่บนตะกร้าไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกคน สามารถยืนอยู่ได้แบบสง่างามมากนะคะ ข้างล่างก็ไม่ได้ปูผ้ายางให้ก็เลยมีหญ้าแทรกมาข้างๆตะกร้านะคะ เนี่ยเขาก็จะแทรกมา ตรงที่เป็นช่องว่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอถอนรุ่นนี้เสร็จเดี๋ยวจะปูผ้ายางให้สวยๆเลยนะคะ ทุกคนดูต้นคือยาวสวยอวบใหญ่มากเลย นอกจากการปลูกหอมนะคะ นอกจากเราจะปลูกอย่างเดียวเนี่ย เราต้องใส่ใจใส่ความรักให้เขาเยอะๆนะคะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ เวลาก้อยปลูกเนี่ยก้อยก็จะคอยเดินดูทุกวันนะคะ คอยเช็คว่าเหลืองไหม ขาดน้ำหรือเปล่า หรือมีอะไรมารบกวนน้องหรือเปล่านะคะ ก้อยก็จะคอยดู เวลาเขาออกดอกก้อยก็จะเด็ดดอกเขาไปผัดกินนะคะ ไปเจียวไข่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เนี่ยเหมือนเงี้ยถ้าเราเดินดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ต้น ต้นไม้เนี่ยกำลังรบกวนเขาอยู่นะคะ เราก็จะเห็น เราก็จะได้ช่วยเขานะคะ เดี๋ยวก้อยก็ว่างๆก้อยก็จะมาเกี่ยวหญ้าออกให้นะคะ ตอนนี้เขายังอยู่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเราอะทำงานกันอยู่สองคนกับแฟนไง แล้วเราก็ต้องดูแลหลายๆที่นะคะ นี่ ดอกหอมเป็นอย่างนี้นะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่ก้อยบอกไปนะคะ ปลูกใส่ตะกร้าคือสะดวกสบายกว่าเนาะ ปลูกใส่ดินแล้วเราต้องมาถอนหญ้าเนาะทุกคนมันก็ลำบากอะ่ะ เพราะว่าเราดูแลกันสองคนนะคะนี่ ตะกร้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นนอกจากว่าดินที่เราเอาปลูกอะมันมีหญ้ามันก็จะขึ้นบ้างนะคะ สวยมากๆเลย เนี่ยเวลาว่างเราก็มาดึงออกให้น้องนะคะ ก็จะดึงเป็นรอบๆไปนะคะ เดี๋ยวก็จะหาวันมาลอกให้อีกนะคะ นี่ <coughs> สูงมากเลยทุกคน สูงมากเลยค่ะ สวยมากด้วย เมื่อเช้าก็เดินฉีดน้ำซาวข้าวไปแล้วนะคะ เพราะว่าก็หุงข้าวทุกวันน้องก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ใบก็คือเขียวมากแล้วก็สวยใหญ่อวบมากเลยนะทุกคน ค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ